สองร้อยผู้เดียวบ่ได้ถูกเด้
นี่พี่น้องสอนเพิ่นได้มีโมเมนต์แต่งหน้าให้กัน
อยู่ใส่ละสเปนอะ
อยู่พี่อยู่พี่
เดี๋ยว ไปแล้วคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก็นะคะพอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เอามาไปไว้ไปหวาแท้
เขาอ่านตั้งแต่เขาเริ่มเตงให้กันพุ่นเนาะโอ้ยอีตุ่นเด้
หลับหลับ
เอา
จะได้ซึมเข้าสมองใจหน่อย
อุ้ยแม่คือปัดแก้มแดงกับมื้อนี้
กำลังเนกหน้าให้กันพี่น้อง สาวลำดวนกับน้องมานะ
ตาแห้งตีบอยู่พี่น้องเอ้ย
อาการดีแล้วติบักหลา
จักฉันจังวันไหนมานั่งแต่งหน้ากันอยู่
บ่น บ่นอนพักผ่อน
เห็นบ่ล่ะ
นางอยากแต่งนางอยากแต่งให้สวยๆว่าสันมื้อนี้
ไปหาหมอมาแล้วบ่ได้ฉีดยาพี่น้อง หมอว่าคิวหลายติบักหลาแม่นบ่
เพราะว่าเป็นจองคิวไว้แล้ว
เพิ่นจองคิวไว้หลายบัดนี้ก็เลย อั่น บ่ อั่นหมอก็เลย
อหย่างนี้มันก็บ่ติด
จัดแต่ยาให้บัดนี้จัดยาจัดหยังให้กินแล้วล่ะพี่น้อง กินยาแล้วเป็นจั่งใดดีขึ้นแหน่จักหน่อยบ่ ดีขึ้นแล้วพี่น้องดีขึ้นแล้วเด้อ
ใครกอยบางกี้อยู่บางกี้นี่
ไคกว่าอยู่
บางกี้นี่เสียงฮอตสิบ่มี
อืม เทิงปวดหัว อั่น เอายาเม็ดสีชมพูให้กิน มิดอังซังเลย ไปหาหมอมาบัดนี้ก็เลยจัดยาให้บักหลากินแล้ว
มื้อแล้ว ตาได้จำนี้
เอาเม็ดสีเขียวบ่ทันได้กินแม่นบ่ เขาเจ้าว่าให้ถิ้มอั่นจักชั่วโมง
มีสีเขียวตอนนอน
ก่อนนอน
เพราะมันจะติดหลับมิดอ่ะ
โอ้ มันทำ มันทำให้ง่วง สอนเพิ่นแต่งหน้าให้กันพี่น้อง
มือนกตัดขนตาเลย
สองเก้อ นี่ ไปแต่งงามงามบัดนี้เว้ยตาเหลี่ยมยาบยาบคือทาสร้างแท้บัดนี้
แม่
เตียงเอาที่ติดนี่ออกเนาะ
เออ
อ๋อ
เนาะเอาออกเนาะ
อ๋อ
มันบ่หลับ
มันบ่คือแม่
คือแล้วเหลี่ยมๆมาแล้วมันคือแล้วลูก แต่งแล้วก็ไปอยู่ทาสร้างบัดนี้
โอ้ยบ่บ่สั่นนี่ก็นอนอยู่ใต้กกโพอยู่
เออ ก็ไปสิงใต้กกโพธิ์คือเก่าบัดนี้
เอาออกบ่ต้องตีดดอกฉันว่า มันมันมันแปลกๆแหม
เครื่องบ่
มันตาตีบแฮงกับสิตีบ
บ่บ่แม่นดอกเจ้าของบ่ทันได้ชิน เพราะบ่เคยบ่เคยติดไงก็เลยบ่ชินไง
เอาแม่อันนั้นดิอันแม่ซื้อให้น่ะหนูบ่ได้ใส่จักอันนี่แหกเสียเบิดเลย
เอ้าคือเสีย
น่าสิอยู่ในกระเป๋าแม่ว่าว่าหรือจั่งใด
คันบ่ใช้เอาไปไว้ เอาไปไว้นำครูเลยคันบ่ใช้ครูสิใช้
ตาหรือกี่ลายล่ะบัดนี้แสงเอ้ย
โอ้ยเอาตรงนี้แล้ว โอ้ย มองมาแต่ไกลๆกับจีฮิตตานี่แหละบอมื้นมื้นก็ได้สำนีได้เวลายิ้มก็
เออ สวย แต่งโลดลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดมานะแต่งหน้าให้เธอ คือสิบ่เป็นหยังดอกมื้อมื้อนั้นมานะก็แต่งให้บ่แม่นติ แม่นบ่มานะมื้อใดวะ
มือไหน
มื้อที่เข้าไปแต่งอยู่ในล็อกนำบักหล้าแหม
กาฬสินธุ์บอก มันบอกกาฬสินธุ์บอกกาฬสินธุ์อุ้ยพายุมาประสั่น
เออกาฬสินธุ์เห็นไหมมื้อนั้น มื้อนั้นก็ท่วมค่ะ
เอาแกง
มื้อนี้สิเป็นจั่งใด
อยากฝนตกว่าแต่งเองปะ
เออ
เอาคือว่า
ปัดแก้มเองมันแล้วแล้วปัดคนตาก็แล้ว
ปัดให้นางนางปัดคือจั่งอันนั้นนี่ คือจั่งดากลิงนี่
ตีแก้มมันก็ไป
ปัดให้นางใหม่สอนนาง สอนนางปัด
ขาดเชิด
เบิ่งไว้ยามเขาแต่งให้ก็จำ สิได้งามงามคือเขา เออ แต่งขึ้นไปแล้วบ่แม่นไปหลอกไปหลอนกันอยู่กับอ้อย
จำอยู่
ผู้ใด
พี่น้องเอ้ย
บออันเมื่อคืนนี่คือสิ
สะออนเพิ่นได้แต่งหน้าให้กัน
บออันเมื่อคืนนี่คือสิเป็นตลตลกแฮงอันเต้นเต้นแล้วก็หันหน้ามาใส่กันเพราะว่าหัวหัวลูกเพราะว่าหือหน้าเป็นตลกปานนั้นติเมื่อคืนนี่หรือจังใด
ตารักตาแพง เออ
ตอนเพลงแม่ห่างหั่นแหม
เออ
จากคือหัวใส่หนู
ฮะ
ตอนเพลงแม่ห่าง
บ่หัวจั่งใดเนาะเหลียวไปว่ามันล้มคุบขี้เถ้ามาเนาะ ว่าแม่นหน้าล้มคุบขี้เถ้ามาเนาะ
ผู้จัดการแล้ว
บักหล้าก็ดีขึ้นแล้วล่ะพี่น้องดีใจนำอยู่ ใจดีขึ้นมาแล้วล่ะข้อยก็ดาย คัน คันเพิ่นได้เป็นแล้วเพิ่นเป็นบ่คือหมู่ ย้านบ่ส่วงบ่เซาง่าย จัดยาให้กินแล้วก็ว่าดีขึ้นก็ดีใจนำแล้ว
แต่ว่าคิวนี่จะเขียนดำลาย คนคิวลาย
แต่ว่าแต่ว่า
ปาดเอาก็ได้คนคิวลาย
เออ คิ้วหลาย ปัดเอาเขียนแต่หางเนาะบักหล้าเนาะ
คนคิวผมก็ลายอยู่เด้ผมก็เขียนทหางแล้วผมก็ปาดเอา
เออ
หนูบ่ฮู้
คน คนคิวลาย
เออ ก็นั่นล่ะก็เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใด
เพราะว่าหางคิวตรงคม
เวลามานะแต่งให้ก็จำตั่ว สิได้เก่ง
สำนีล่ะผู้ชายเขาจะแต่ง
สิได้หล่อหล่อแต่งขึ้นแล้ว สิได้มั่นหมานเฮงเฮง
มันมาเด้อมื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าครูกับมานะบ่ค่อยถูกกันคันแต่งหน้าให้กัน ท่วมโลด แล้วก็บ่หมานคันมานะได้บายหน้าครูน่ะ เพราะว่าปกติก็บ่หมานอยู่แล้ว
หนูเสืออยู่คู่เอ้ยบอมือแตกกันมืองานกันบึ้มบึ้ม
เออ จำไว้บัดนี้ฮอดงานแล้ว อย่าไปสิงสถิตอยู่ผู้เดียว ต้องมาปลุกเราก่อน ลงไปพร้อมกันแล้วก็ไปหาหม้องหลับหม้องนอนนำกัน
บอ เดี๋ยวเคลียร์สกันเคลียร์สกันมองซ้ายมองขวาจังใดดี
เออ มีความตะมุตะมิ ลูกสองคน ลูกชายลูกสาว รักกันแพงกันเบิ่งแยงกันจั่งซี้ล่ะ รักบ่
เป็นบ่ครูไก่
รักมานะบ่
โอ้ยบ่ฮักกับบ่ย้อนร่างจะจะเป็นสิได้เนาะ
เออเป็นหยังคือรัก ถามก่อนเป็นหยังคือรักมานะ
เอานางก็ดีทุกอย่างเมื่อวานนี่หนูจมว่าอันปลั๊กไฟอันปลั๊กไฟเสียหรืออันอันหยังหลอดไฟตัวคู่ซื้อมาให้ตลอดบัดนี้นางซื้อมาทั้งหัวมาทั้งเอียงเลยจ้านางซื้อมาให้ในร่างน่ะ
เออ เออ ก็รักแพงเบิ่งแยงกันลูก
บ่ใส่บ่บัดนี้
อยู่นำกันแบบนี้ล่ะช่วยเหลือกัน
มาแต่งกับครูไก่คือเก่า
อะไรเขาคือกัน
เออ ก็มาแต่งนำเราคือเก่า มันจั่งอบอุ่นอยู่นำกันจั่งซี้ล่ะ อบอุ่นดี แต่งแล้วแล้วก็จั่งไปล็อกเจ้าของบ่เป็นหยังก็อยู่นำกัน รักกันแพงกันนี่ล่ะ ก็คูหามาได้ใส่กันคักแน่ซะ คันบ่คือกันบ่มีบุญต่อกันบ่ได้มาอยู่นำกันเดะลูก อีหลี ครูเชื่อเรื่องนี้ เรื่องบุญเรื่องกุศลนี่เชื่อแรง บ่มีบุญมีหยังต่อกันเราบ่ได้มาพ้อกัน
หนูก็คือสิบ่ได้มานั่งนี่หรอก
เป็นหยัง
ได้ไปทาปากให้พร้อมเลยให้มันแล้วให้ได้สวยเลยคันนางทาเองปากบ่เกิ่งกัน
เกือบเนาะ
ยิ้มขึ้นข้างหนึ่งเวอร์ข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่งสูง
เกือบได้ไปอยู่แถวอันขอนแก่นเนาะมึง
เออ
เกือบไปอยู่พุ่นเนาะ
นี่แหละบุญมวลบุญฮอดจอดถึงกันได้มาพ้อกัน
ดียังเลยมาอยู่สารคามอยู่
เจบ่เวลามานะสมัครสมัครกับครูเอพู้นเดะแต่ว่ามาฮอดโดมแล้วทักหาเรา
บ่มีใครโทรหาเฮามานะ
ครูฮอดแล้วพะนะ ผู้ใดน้อฮอดแล้วคือทักมาหาเราน้อบัดนี้คือบ่ได้สมัครนำน้
ลองสีนี่ดู
อว่าซั้นว่า
อ่าท้าให้ดู
คุณท้าที่ไปคุณมาเปลี่ยนดีต้องท้าเอง
อืม ทาโลด
มีแนวอะไรบอก
ทา
เนี่ย
เว่อร์ๆคือปากเจ้าของนั่นล่ะ
แล้วกันคือบอก
ทาสวยๆทางามๆ
กันคิ้วเนี่ย
แต่งให้กัน
รีบที่หนูใส่
นี่นี่ติที่เธอว่างามๆเธอทาจักเที่ยไป
กระทะคู่มือแหม่
แม่นบ่
รีบดีแหม่
มันสวยบ่
กะนุงว่านุงโอ้นุงกับมันนามันนงอยู่กับแดงกูมูอยู่
โอ้ ว่าเจ้าของงามอยู่แม่นบ่ โอ้ยเนาะเฮ้ยสิได้ครูว่าเดี๋ยวมื้อใดเธอทาบอกครูเด้อครูสิสังเกตว่ามันงามบ่สิได้สังเกตเบิ่งให้แหมเทิงเวทีว่ามันผ่านบ่ผ่าน ถ้ามันโอเคก็สิเออก็สิให้ทาถ้ามันบ่โอเคก็สิบอกว่ามันบ่งาม เพราะว่าครูบ่ได้สังเกตเพราะว่าฮอดเวลาช่วงเต้นเราก็เต้นสู้ไผสู้มันฟ้าวไผฟ้าวมันแล่นหน้าแล่นหลังคือกัน
สีนี่งามอยู่นี่สีนี่ก็ได้
ครูก็ซื้ออันนี้ตั่วมาให้เบอร์นี้ตั่วครูซื้อมาให้
ท้าเบอร์มาข้างนอก
อ้าอ้าปาก อ้า อ้า บอกว่า อ้า
เอ
อ้าไป
อ เออ
นี่กำลังเนรมิตหน้าให้กันพี่น้อง
มิมมิม
สอเพิ่นได้แต่งหน้าให้กัน
มิมเกีย เกียบ
เพิ่นมีแรงขึ้นมาจักหน่อยเดะพี่น้องเพิ่นกินยาเพิ่นก็ส่วงขึ้นมา ตอนแรกว่าครูไก่แต่งหน้าบ่ผมสิแต่งให้ว่าซั้นว่าก็เลยบ่ให้แต่ง
เออสีนี่สว่างอยู่
สวยบ่ สวยงามตามท้องเรื่องใส่หันมาเบิ่งดู
เออเมียจะสละ
ได้ไป เออก็สวยอยู่หวานๆฉ่ำๆเออ
หักท้าลิปเพิ่มจะปากมันจะแตกมันจะเป็นเส้นนะ
แบบเจ้าสาวเช้าเนาะแบบเจ้าสาวเช้าสวยๆหวานๆเอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องวันนี้ไก่ก็สิไปแต่งหน้าต่อนะครับพี่น้อง เพิ่นแต่งหน้าให้กันแล้วเรียบร้อยบัดนี้บักหลาก็สิไปแต่งหน้าเจ้าของก็สิพร้อมขึ้นจวดจ๊าดคือกัน แต่ว่ามื้อนี้อาจมื้อนี้บ่ได้เต้นอาจสิได้ร้องแต่ช่วงเพลง
อิหยัง เราจะไปแต่งหน้าตอนผู้ใดละสี่ทุ่มห้าทุ่มเลย
คอนเสิร์ต เออ นั่นล่ะ แต่งหน้าบัดนี้ก็ไปนอนพักผ่อนกินยาแล้ว โอเค สวยแล้วงามแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องติชมมาได้เด้อสาวลำดวนถืออกถือใจไปเนรมิตโดยน้องมานะนะครับ
ดึกใจคือใจบอก
อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ
มาก
มื้อแลง
มากรูปนี่บอก
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่ข้างปตทนวนครปทุมธานีเด้อพี่น้องเด้อรอกำลังใจจากพี่จากน้องอยู่นะครับ มามากครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สนิทสักก่อนนะครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ